คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยโภคิน พลกุลบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งหากไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยและการเสนอนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดไม่สามารถทำได้ ส่วนการหาทางออกประเทศคุณโภคินเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลพยายามจะขัดขวางการเลือกตั้งเพื่อให้เกิดสุญญากาศดังนั้นต้องมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นวิถีทางประชาธิปไตย วินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งเก้าคน ของที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญและไม่มีความยุติธรรม คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยยืนยันว่านายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์สามารถทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีได้ตามอำนาจแล้วก็เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการร่างพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมได้เช่นเดียวกันครับ